อุ้ย แรงกว่าเมื่อกี้อีกนะ
ฮะ
แรงกว่าเมื่อกี้อีกนะ
มาแล้วมาแล้วลูกผู้ชายพันดี ฮีโร่ฮีโร่
ไอ้เหี้ย
อ่ะ มา
นี่แม่งออกแบบว่า
อะไรนะ
นักสู้ที่ราบต่ำอ่ะ
ใช่นัก
จะออกแถวไปแถวกาฬสินธุ์นะ ฮะ
อ่ะก็ดูดิในภาพไง
โอ้โห
นี่ทีมงานเดียวกับไอ้อะไรนะไอ้บั้งไฟอะไรนะ
คนสู้ผี
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ อะไร
ไม่ใช่
คนไฟบินเออเออ
อ่าคนไฟบินคนไฟบินมามาแนวเดียวกันคนไฟบิน
อันนี้คนไฟลอย
อ่าคนไฟลอย
อ่ะ
พังพังหลายตัวแล้ว
เดี๋ยวดิสัตว์เดี๋ยวเอา
เอาเก่งพลังปัน
เสียงผิวปากไม่มี
ยังไม่มีไม่มี
เดี๋ยว แม่มันก่อนเริ่มต้นขึ้นบทกลเนี่ย
อ่าบทก่อน
มันต้องมีเสียงเขาเรียกว่าเสียงปี่
ปี
ไอ้สัตว์ดูดม้ามาเนี่ย
เออ
รั่วชิบหาย อ่ะ ผิดด้วยหรือคือนักเรียนอาชีวะ
อันน่ะ
ตึงตึงโป๊ะ
โป๊ะตึงตึง
มึงต้องเป็นคนพูด
อ่ะ
ผิดด้วยหรือคือนักเรียนอาชีวะ
ตึงตึงโป๊ะ
ใช่ว่าจะชั่วทุกคนดังชนขาน
โป๊ะโป๊ะตึง
อาจมีบ้างนักเลงอันธพาล
ตึงตึงโป๊ะ
เหตุใดท่านจึงไม่แยกจำแนกไป
โป๊ะตึงตึง
ค่ารถเมล์ที่ค่าเบี้ยวเกี่ยวกับรัฐ
อาจะอาจะโป๊ะ
ไอ้เหี้ยพาจำไม่ได้เลย ให้ประหยัดจะเล่าแจ้งแถลงไข
ตึงตึงโป๊ะ
เรื่องตีกันใช่ว่าข้าทำไป
โป๊ะ
ฝึกเอาไว้ศัตรูรานรั้วบ้านเรา
ตึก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 โป๊ะ
อีกทั้งเหล้าทั้งยาที่ข้าดื่ม
ตึกตึกตึกโป๊ะ
ใช่หยิบยืมเยินยอหรือขอเขา
ตึกตึกโป๊ะ
ฝึกงานเหนื่อยเมื่อยข้อก็ขอเมา
ตึกตึกโป๊ะ
นี่แหละเราตืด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 เออ
ตึก อ่ะ
ก่อนโรงเรียนอะไร
อ่ะ อ่ะ
ก่อนโรงเรียนอะไร
อ่ะ
ศิษย์เก่ารู้ไหม
ศิษย์เก่ารู้ไหมศิษย์เก่ารู้ไหม
ศิษย์เก่ารู้ไหม
รู้ไหม
นะ
ใครศิษย์เก่าอาชีวะมา
ถ้าศิษย์เก่ารู้แล้วก็คือเราพวกกัน
อ่ะ
แต่ถ้าไม่ใช่ก็เจอได้ ใครก็ได้บอกเลยคลิปเนี้ย
อ่ะ ครับผม
วันนี้มากับลูกผู้ชายพันธุ์ดี
อ่ะ ฮีโร่ฮีโร่
ความจังไรเป็นของปีศาจ อ่ะ
อ่ะ
อ๋อแล้วกูพูดจบไปแล้ว
เอาไม่ใช่นะ โอ้
นะเอารีวิวรถเข้าใหม่หนึ่งสองสามสี่
ครับผม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกคัน
ห้าหกหกคัน
ไล่ตั้งแต่รถเล็กมาเลย
อืม
รถเล็กนินจาสามร้อยปีสี่ ขึ้นมาหน่อย Monster เจ็ดเก้าหก เอ บี เอส ดี พี ปีสองพันสิบสี่
อ่า ครับ
สภาพนางฟ้า นะ
เธอขึ้นมาอีกนิด
Ducati Scrambler Icon Yellow
อ่า
ปีสองพันสิบเก้า
สิบเก้า
คาวาซากิ Versys ปีสองพันสิบเจ็ด Versys Special Edition หรือ Versys เอส
ครับ อ่า
อี ไม่ใช่ตัวธรรมดา
S E S E ลาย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 
เพราะเป็นสีพิเศษ
S E เขา
นะปีสิบเจ็ด
ครับผม
คันต่อไป ซี บี
พัน อาร์
พัน อาร์ ปีสองพัน
สิบแปด
โอ้ย นะและคันสุดท้ายทีเด็ดของเราเลยวันนี้
แล้วก็ ข้อรูปหล่อ
Ducati Panigale เก้าห้าเก้า ตัวนี้เป็นตัว อะไรวะ แท็กอีโว
แท็กอีโว
ไอ้เหี้ยสมองกูเนี่ย
เป็นตัวแท็กอีโว
เลอะเลือน
ครับผม
นะ ถึงเราจะอยู่สูงแต่ก็
อ่ะ
ไม่หนาว
ครับเราก็
เพราะว่านี่เมื่อกี้แดด
เราก็ยังมองลงที่ต่ำ
ไม่เนี่ย มองที่ต่ำเสมออยู่แล้ว
อ่าเรามอง
นะ
มองทั่ว
คนผิด ใช่ว่าจะผิดเสมอไป
ตึงตึงโป๊ะ
นะ คนถูกใช่ว่าจะถูกเสมอไป
โป๊ะบึ้งบึ้ง
ฉะนั้นฟังหู
ครับ
ไว้หูไม่ใช่ฟังหูซ้ายทะลุหูขวานะ
อืม อ่าใช่
ฟังหูไว้หูแล้วคุณจะรู้ว่า ในหูมีขี้หู
อ่า
อะไรวะ
อะไร
เอ้าราคา
อ่าราคาราคาราคา
เดี๋ยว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 
เดี๋ยวไล่คันเล็กก่อนไล่คันเล็กไล่คันเล็กไล่คันเล็ก
นู่นคันนู้นก่อนไล่ไป รีวิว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 
มา
รีวิว
รีวิว
นินจาสามร้อย เอบี เอสปีสองพันสิบสี่สีส้มดำ
ครับผม ส้มดำ
หรือว่าตัว เอ็กซ์ อี
ครับผม
อ่าตัวนี้ตัวในตำนานเลย
ครับ
ตัวในตำนานเลย
อืม
นะ ถ้าถัดไปจากตัวนี้ก็จะเป็นตัว ไอ ฉลอง ไอ เอ่อฉลองครบรอบ
ฉลองครบรอบ
ของของอะไรอ่ะ
เป็นลายฉลองครบรอบ
เอ่อลายฉลองครบรอบตัวเขียวขาวนะ
อ่าตัวเขียวขาว
นะตัวแต่ตัวนี้สีส้มดำตัวเอส
ครับ
อี ท่อ รีโอวินมีแล้วยางหน้าหลังใช้ได้
ครับ
นะอุปกรณ์เดิมอยู่ครบ
อยู่ครบ
นะ คิ้วหน้ากระจงกระจกนะแถมกันล้มให้ด้วย
อ่า
มีริ้วรอยตามการใช้งานบ้างนิดหน่อย
ครับผม
นะ แต่สภาพแบบนี้
อืม
นี่เจ้าของมือเดียว
มือเดียว
เจ้าของมือเดียว
ครับผม
นะ
มือเดียวเลยเพราะว่า แขนขาด <laughs> ขี่ไม่ได้ ไมล์ก็จะอยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน โล
โอ้สองหมื่นห้าเองอะ
ครับผมเจ้าของคนเดียว
คันนี้ เอาราคาพิเศษไป
ครับ
โปรโมชั่นไปเลยดีกว่าเอาเท่าไหร่ มึงคิดว่าเท่าไหร่ เฮ้ย ไอ้บ้า ห้าหมื่นเก้าพัน บาท
ห้าหมื่นเก้าพันบาท
เมื่อกี้ลูกน้องผมบอก เจ็ดหมื่นเก้าพัน แต่เอาไปแค่
อ่ะ
ห้าหมื่นเก้าพัน
โอ้โหแม่งถูกกับ พี ซี เอ็กซ์ มือสองอีก
จบจบไปคันนี้เมื่อคืนรีวิวไปแล้วแต่ผู้ผู้ชมอาจจะยังไม่
ครับ อ่ะ
ไม่เห็นไม่ค่อยเยอะ
ยังไม่เห็นยังเมื่อคืนรีวิวตอนมืดไง
นะ คันนี้จะเป็น Ducati Monster เจ็ดเก้าหกดีพี
ครับดี พี
ปี สองพันสิบสี่
ใช่
ท่อกองกล่องมาพร้อมอะไรบ้างกระจกข้างแต่ง
ท่อกองกล่องครบ ครับซีอาร์จี
ซี อาร์จี นะกันสะบัดสกอตยางหน้าหลังสายฟ้าใหม่ๆ
ครับ ครับ
นะท่อเทอร์มิโนนี้ท้ายสั้นทะเบียนยัดซุ้ม
ครับ
นะมีอะไรอีกอะกันล้มมีแล้วไลเทค
อ่ะ
นะไม่ก็ หมื่นกว่าโล
หมื่นกว่าโลครับ
นะ ดี พี ตัวนี้ ไม่หนึ่งหมื่นหนึ่งพันโล เออ
ที่เดียวติด อืม
เสียงกลองนี่ชัดเจนมาก
ใช่
เสียงกลองที่ดูตรง ram air นี่ชัดเจนมาก what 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 มันพูดว่าอะไร
อะ
what
อะไรอะไรอะไร อะไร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  ถามอยู่นั่นแหละว่าอะไร
หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพันบาท
หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพันบาท
คันต่อไป Scrambler ปี สองพันสิบเก้า ตัวนี้โฉมใหม่ ล่าสุด
Yellow Icon
คงเครื่องดำแล้วตัวคีบระบายความร้อนนี่เป็นสีดำเรียบร้อย
อ่ะ
โช้คหน้า upside down สีดำ นะ
Yellow Icon
ไฟหน้านี่เปลี่ยนใหม่แล้ว
ครับ
ไฟหน้านี่เป็นรูปแบบใหม่แล้วมีไขว้ X ด้วย
อ่ะ
นะมีโลโก้ Ducati อยู่ข้างหน้า
ครับ
อยู่ในไฟ ไฟลงไฟเลี้ยวก็จากศูนย์นี่ก็เริ่มเปลี่ยนใหม่ให้ทันสมัยมากยิ่งขึ้น
ครับ
นะท่อก็ยังเป็นท่อเดิมอยู่
ท่อเดิมทรงเดิมสไตล์เดิม
นะตัวถังเนี่ยตัดเป็นสีเหลืองดำ
ครับ
นะเหลือง อยู่ข้างนอกดำอยู่ข้างในปกติจะไม่มีนะดำตรงนี้ไม่มีนะ
เหลืองดำเทา อืม ดำไม่มีจะได้ไม่มีขีดดำ
นะ อ่า
คันนี้มันมีพิเศษกว่าตัวเก่าอีกไงพี่
เพราะอะไร
เพราะว่าคันปกติเนี่ย Ducati เนี่ยจะไม่ใส่เกจ์น้ำมันมา
อ่ะคันนี้มีเกียร์น้ำมันให้
อ่ะ
มีเกจ์น้ำมันให้
มีเกณฑ์น้ำมันแล้วอืม
เพิ่มเขาเรียกว่าเพิ่มระบบอิเล็กทรอนิกส์เข้าไป
อ่า
เพื่อให้ขายอะไรในอนาคตได้ง่ายขึ้น
<laughs> หลบการแจ้งเตือนบางบางคนแบบน้ำมันแม่งหมดไม่รู้ไงดูกติอ่ะ
อ๋อ อ่ะ อ้าวยางหน้าหลังก็ใหม่
ครับใหม่เลย
นะจานเจินเนี่ยกริปเลย
กิฟครับ
นะหลายคนอาจจะบอกว่าเฮ้ย รถปีสิบเก้าเนี่ยอาจจะวิ่งมาสักประมาณ สามสี่ หมื่นโลแต่จริงๆแล้ว
อ่ะ
หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน โลเท่านั้น
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันโล
ไฟบอกเกียร์ด้วยเพิ่งเห็น
มีอยู่แล้ว
โอ้โฉมใหม่แล้วโฉมใหม่แล้วโฉมใหม่แล้ว
โอ้โห แล้วสตรงสตาร์ที่ติดง่าย
ครับ
ฉะนั้นปกติแล้วปีสิบห้าเลยขายเท่าไหร่แสนเจ็ดเก้า
แสนเจ็ดเก้า
แสนแปดเก้า
ครับ
สำหรับคันนี้เราเปิดราคาอยู่ที่
อยู่ที่
หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาท
หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทเท่านั้น
ครับผม
แพงกว่าปีสิบห้าแค่หมื่นเดียวพี่น้อง
หมื่นเดียว
นะขายจริงเหรอ
จริงเหรอ <laughs> จริงเหรอ
เล้าเล้าอ่ะเล้าใจ
เราเกิน
ไอสัตว์นับไม่ถูกเลยละเหลืออะไรละ
เหลือเท่าไหร่ไม่เหลือแล้ว
เหลือไม่ใช่หมื่นสองหมื่นสามหมื่นอะไร
ฮะหนึ่งพันสองพันสามพัน
พันสองพันสามพัน
สองศูนย์เก้าไหม
เลยเอาพวกนี้ไป สอง แสนห้าพันบาท
สองแสนห้าพันบาท
ไม่ได้พูดไปแล้ว
เออพูดไปแล้วหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาท
หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาท จบจบไป
เอา
อ้าวคันต่อมา Versys หรือ Versys
อ่า
หกห้าศูนย์
เหลือศูนย์
ครับผม
ทำไมมีบางคนก็เรียก Versys บางคนก็เรียก Versys
อืม ก็เวอร์ซุส
เป็นเพราะ เป็นเพราะอะไรไม่รู้แหละแต่ตัวนี้
อ่า
เอส อี Special
ครับ
ทีเด็ดของเขาเลยคือท่อฟู
ใช่
ปลาย Akrapovic แท้
แท้ครับผม
เบาะแต่งจากเลสไอ
คันนี้แท้
นะชิวหน้าแต่งมีแล้วสปอตไลท์มีแล้ว
ครับ
นะการหม้อน้ำมีแล้วปี๊บหลังใบใหญ่ๆเบิ่มๆนะยางหน้าหลังก็พร้อมใช้งานการแฮนด์ก็มีครบ
มีแล้ว ครับ อุปกรณ์ใส่
มีครับ
น้ำ
นี่ใส่
จับโทรศัพท์
จับโทรศัพท์ใส่บ้องกัญชา
อ่าบ้องชานี่มีมีแขนจับให้เพิ่มอีก
แล้วก็ แขนจับเวลาเนี่ย
อ่ะ
ลนเวลาลนเนี่ย
ใช่ใช่ลนลนบังลมบังลมลมลม
เอามือมือมือเท้าได้ นะกุญแจสองดอกกุญแจปี๊บก็สองดอก
ครับ
นะ ไม่หมื่นสองอะ
ไม่หมื่นสอง อู้แล้วทอดเฟี้ยวจริงอะ
อะไรวะอะไรกันวะ ฮะ โอ้ยแล้วแม่งแรงด้วย
โดนเป็นกระต่ายเลย
โอ้โหแรงจริง โอ้ย โคตรแรง โคตรแรงเหวอเลยอะ
เวอร์เลย
เหวอเลยอะ
แรงจริง
ใส่ข้อเท้าแล้วข้อขาดจริง
เฮ้ย เขาบอกว่า ไอ้รถพวกนี้มันเป็นรถที่แบบว่า มันไว้ขับ touring ขับชิวๆ
อ่าขับ touring
ไอ้เหี้ยพอได้ท่อแท้ไปเนี่ยรถแม่งโคตรโดดอะ
ใช่แต่ว่าคาวาก็ ต้นแม่งดีอยู่แล้ว
เฮ้ยมันดึงดังดึงหนัง
อืม ต้นดีมาก
เมื่อกี้เกือบหงายอะนะ
แม่งพุ่งเลยขึ้นไปเลย
ไม่เกือบแดกข้าวแกงแล้วเนี่ย
<laughs>
เอา สำหรับคันนี้
ครับ
สำหรับคันนี้เปิดราคาอยู่ที่
อยู่ที่
ที่
เอ้าไอ้
เอ้า
ที่
ทิ่มตาเลย
หนึ่งแสนหนึ่งแสน
หกหมื่นเก้าพันบาท
หกหมื่นเก้าพันบาท
หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพันบาท
โอ้โหสภาพแบบนี้นะ
อืม
ทีเด็ดเลยโคตรโคตรสุดโคตรสุด
ครับผม อ่ะ
แรงสั่งได้แน่นอน
ใช่
คันต่อไป ซี บี พัน อาร์
ครับ
ใครมาเล่นอะไรไว้ตรงนี้นะ
<laughs> อ๋อลูกลูกผู้ชายมันดี
ฮะ
ลูกผู้ชายมันดี อ่ะมาดู ซี บี พันอา
โอ้โห
คันนี้โคตรใหม่
คันนี้ก็ดุดัน
ครับ
ดำดุ นะ อันนี้ดำดุอันนี้แดงดุ
น่ะ เอามาดำดูก่อน
ท่อแต่ง slip-on
ครับ
ไอ เอส ซี ยางหน้าหลังเหลือๆครอบตูดมด
เหลือๆครับ อ่า
บอกคลาสสิก
ครับ แล้ว
โอ้โหโดยรวม
แล้วก็จะมีบังเฟรมคาร์บอนฝั่งนี้
อ๋อ
บังเฟรมคาร์บอน
ขาดไฟหน้า
นะ คืออย่างนี้จุดเด่นหรือเอกลักษณ์สำคัญเลย
ครับ
นี่ ไม่มีเจ้าไหนทำห้ารูร้อยครับ
อืม ครับห้ารูร้อย
ข้างหลังไง
อ๋อ
เห็นไหม
ใช่
พวกรถยนต์ก็ห้ารูร้อยสี่รูร้อย
ใช่เนี่ยห้ารูร้อยเนี่ย
ห้ารูร้อยป่ะ
อ่าห้ารูร้อย
นี่
ห้ารูร้อย
ลักษณะนี่ทำเหมือนแม็กรถยนต์เวลาสวมเข้าไปที่อะแดปเตอร์
อ่า ครับ
ยึดน็อตแบบรถยนต์เลย
อืมยิงปูปูปู
ใช่ไหม เออ
ห้าทีจบ
สภาพแบบนี้ก็ถือว่าสวยสมบูรณ์พร้อมใช้งานเอาเรียกว่านางฟ้าเลยอะ
อ้าวนางฟ้าครับ
นางฟ้าเลยแหละแล้วคุณเห็นท่อนึกว่าเฮ้ยใส่ slip-on จะไม่ลั่นแม่งลั่น
อืม
เฮ้ยแม่งลั่นจริงว่ะ
ไม่ไปแค่หมื่นหนึ่งด้วยนะ
ไม่หนึ่งหมื่นหนึ่งพันโลอ่ะ
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันโล
ยางดีวะ
ยังดีอยู่ แต่หน้าไม่ค่อยดีนะ
ไม่เคยขับตัวเนี้ย
แรงจริงพัน
อุ้ย นี่ก็แรง
มันแรงแรงมาก ก็คือ จะเคยขับ ซี บี หกห้าศูนย์ มานี่จะลืมไปเลย
อื
จะลืมไปเลยมันจะไม่เหมือนกันเลย feel จะแตกต่างกันเยอะ
โอ้โหวันนี้ขับขับรถแล้วใจสั่นยังไงไม่รู้ บอกไม่ถูก นะ
วิววิว
คันนี้เราเคยขายเท่าไหร่
สามแสนเก้าพันครับ
สามแสนเก้าพัน วันนี้คันนี้เอาไปแค่นี้พอนะ สองแสน แปดหมื่นเก้าพันบาท
สองแสนแปดหมื่นเก้าพันบาทโอ้ย
สองแสนแปดหมื่นเก้าพันบาทจบจบไป
อ่ะ อ่ะ
จบจบไปเล้าเล้าไป
ยังสวย
นะ
ครับผม
อ้าวเอาเข้าไป วันนี้มีฝูงเลยรถแม่งเยอะจริงและคันสุดท้าย ducati Panigale เก้าห้าเก้า แท็ก อี โว ปีสองพันสิบ สองพันสิบหกครอบคลัตช์ใส นะดูคาไบนะท่อ slip-on ปลายเป็น sc project แท้ไทเทเนียม
เอส ซี Project
ปากปากคาร์บอน นะอุดกระจก ซี อาร์ จี ตัวนี้โช้ค sub tank ปรับระดับได้ นะ quickshifter โรงงาน นะเอาอะไรอีกอะ
ท้าย เอ็น อาร์ ซี
โหท้ายสั้น เอ็น อาร์ ซี แบบยัดซุ้ม
อ่ะยัดซุ้ม
นะ มือเบรกมือคลัตช์นี่กับ Brembo
ครับ
เรียบร้อยแล้ว นะไมล์คันนี้อยู่ที่ สองหมื่นสามพัน โล
สองหมื่นสามพันโล
mark ครบทุกจุดเฮ้ย
ครับผม
mark ครบทุกจุด book service มีให้ด้วย
อ่า
นะคันนี้
ครบครบ
เฮ้ยโคตรลั่นอะ
ใครชอบใครชอบแนวลั่นนี่คันนี้เลย
ลั่นมาก อุ้ย แรงกว่าเมื่อกี้อีกนะ
ฮะ
แรงกว่าเมื่อกี้อีกนะ
เป็นไงโคตรสุดคันนี้ใครชอบลั่นนี่คันนี้แม่งลั่นจริง
หน้าเปลี่ยนอีกแล้ว หน้าเปลี่ยนอีกแล้ว
<laughs>
จับไม่ได้เลย
จำไม่ได้
ขับสนุกอ่ะ
อืม
เฮ้ย ปกตินะ
ครับ
ปกตินะ เคยขับแบบว่าท่อไม่ลั่นขนาดนี้นะแล้วมันก็ดูแบบเฉยๆไง
อ่าพอนี้แม่งลั่นแล้วแม่งแบบดึงดูดอ่ะมันต้องการให้บิดแม่งแบบ
เฮ้ยแม่งสนุกเลยเสียงเสริงนี่แม่ง ขับสนุกมาก
อืม
อยากได้ อยากเปลี่ยนท่อ
<laughs> อยากเป็นท่อ
ถ้าสภาพแบบนี้นางฟ้าแบบนี้
<laughs> ครับ
วันนี้เอาราคานี้ไปแล้วกัน สามแสนแปดหมื่นเก้าพันบาท
สามแสนแปดหมื่นเก้าพันบาท
ของครบของครบของครบ
ครับ แต่รถใหม่กิ๊บ
ของครบของครบคันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอน
แน่นอน ครับ
นะสำหรับท่านใดสนใจติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์เบอร์
ศูนย์หกสอง แปดสามห้า สองเจ็ดสี่สอง
วันนี้เฮียตี๋จัดให้และชาวคณะลาไปก่อน
ครับ
สวัสดีครับ